mu-x 2.5 ตัวออโต้ VJ คันนี้นะคะ รถปี 14 74ขั้น 2.5 รถออโต้มีออโต้เซฟตี้พัดด้วยนะคะคุณลูกค้า คันนี้ใช้งานที่ 200,000 กว่ากิโลแล้วนะ ราคานี้ก็เลยค่ะ 320,000 บาท
เปิดราคาได้เลยออนไลน์
เปิดมาก่อนไหมคะออนไลน์มาแล้วขอบคุณมากค่ะสู้ต่อเชิญเลยค่ะสู้ต่อไปต่อราคากันต่อได้เลยนะ320,000 บาท320,000 บาทรับหนึ่ง
หนึ่งครับ
320,000 บาทสอง
รับสองครับออนไลน์
322,400 ล้านแล้วค่ะ
เปลี่ยนครับ
32426แล้วนะ326,000 ล้านแล้วค่ะ326ให้ล้านแล้วค่ะ 326,000แล้วค่ะ8,000ออนไลน์328ที่ออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อเชิญได้30ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะที่ออนไลน์330,000รับหนึ่ง 330,000สอง
ออนไลน์ รับหนึ่งครับ เปลี่ยนครับ
330,000 บาท2,400 ล้านแล้วค่ะ334แล้วค่ะตอนนี้334,000รับหนึ่ง
รับหนึ่งครับ
334,000บาทสอง
รับสองครับออนไลน์
334,000 6,000ออนไลน์336แล้วค่ะไปออนไลน์แล้วนะสู้ต่อเชิญได้336,000 336ที่ออนไลน์ก่อนนะคะซื้อต่อเชิญได้เลยค่ะ326,000รับหนึ่ง 336,000สอง
รับหนึ่งครับ รับสองครับเปลี่ยนครับ
336,000บาทนะคะออนไลน์8,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ40แล้วค่ะที่ออนไลน์340,000รับหนึ่ง 340,000รับสอง
รับหนึ่งครับ รับสองครับ
340,000บาทลูกค้าออนไลน์ไป 30621 2,400ราคาไปแล้วค่ะ344ราคาลูกค้าลานแล้วค่ะ344,000รับหนึ่ง 344,000บาทสอง
เปลี่ยนครับ รับหนึ่งครับ รับสองครับ
344,000บาทลูกค้าลานประมูล นับ
ออนไลน์
6,000 ไปออนไลน์ค่ะ346ซื้อต่อเชิญได้เลยนะ346,000 8,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ38ค่ะตอนนี้348,000บาทหนึ่ง
รับหนึ่งครับ
348,000บาทสองค่ะ
รับเปลี่ยนครับ
348,050ราคาเปลี่ยนราคาที่ร้านค่ะ312,000ไหม3525254ราคาตอนนี้ออนไลน์ค่ะ314,000รับหนึ่ง 314,000บาทสอง
รับหนึ่งครับ รับสองครับ
314,000
ออนไลน์
6,000ออนไลน์ค่ะ3565658แล้วนะ318,000ราคาตอนนี้อยู่ออนไลน์นะอยู่ออนไลน์60ที่ร้านแล้วค่ะ316,000รับหนึ่ง 316,000สอง
รับ เปลี่ยนครับ รับหนึ่งครับ รับสองครับ
316,000บาทลูกค้าลานประมูล นับ
ออนไลน์
2,000 ไปออนไลน์312,000รับหนึ่ง 312,000 4,000แล้วค่ะ364ค่ะตอนนี้314,000รับหนึ่ง
รับหนึ่งครับออนไลน์ครับ รับหนึ่งครับ
314,000บาทสอง
รับสองครับ
314,000บาทนะ6,000แล้วค่ะ366แล้วค่ะ316,000บาทรับหนึ่ง
รับหนึ่งครับ
316,000บาทสอง
รับสองครับ
316,000บาทนะ30621 366,000 บาท
ออนไลน์
8,000แล้วนะคะทั่วเลยไหม318,000บาทรับหนึ่ง 318,000บาทสอง
รับหนึ่งครับ รับสองครับออนไลน์
318,000บาทนะคะ 70ที่ออนไลน์370,000รับหนึ่ง 370,000บาทสอง
รับหนึ่งครับ รับสองครับ
370,000บาทนะ30621 2,000 แล้วค่ะ372,000รับหนึ่ง 372,000บาทสอง
ออนไลน์ รับหนึ่งครับ รับสองครับ
372,000บาทนะ30204,000 แล้วค่ะ374แล้วค่ะ374,000รับหนึ่ง
ออนไลน์ รับหนึ่งครับ
374,000บาทสอง
รับสองครับ
374,000บาท30621 6,000แล้วค่ะ376แล้วตอนนี้376,000บาทรับหนึ่ง
รับหนึ่งครับ
376,000บาทสอง
รับสองครับ
376,000บาทนะ302 8,000 แล้วค่ะ378ไปต่อไหม378,000บาทรับหนึ่ง
ออนไลน์ รับหนึ่งครับ
378,000บาทสอง 378,000บาทนะ30621
รับสองครับ
378,000 บาทนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 378,000 บาทคุณลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข 30621 30621 ประมูลไป 378,000 บาทขอบคุณคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยครับ